ไปติดตามความคิดสร้างสรรค์นะคะของนักเรียนอาชีวศึกษาในการเข้าประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์อาชีวศึกษาเอสโซระดับจังหวัดณห้องโสตทัศนศึกษาวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีในช่วงเช้าวันนี้จากรายงานค่ะ
ระบบเครื่องนี้ครับจะใช้ไฟจากไฟบ้าน 220 โวลต์ครับเข้ามาที่ power supply เพื่อแปลงไฟให้เหลือ 12 โวลต์ครับผม เพื่อมาเข้าที่วงจรควบคุมวงจรควบคุมนี้เราจะสามารถควบคุม ความเร็วของ โซ่สายพานเพื่อลำเลียงหมูว่าจะให้ความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับแล้วก็ สามารถปรับความร้อนทั้งสองข้างว่าเราจะเลือกปรับความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
นี่เป็นเพียงเสียงสะท้อนบางส่วนของเยาวชนที่เข้าร่วมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์อาชีวศึกษาเอสโซระดับจังหวัดจันทบุรีที่จัดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ที่วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีโดยโครงงานที่มีความโดดเด่นในระดับปวส.คือโครงงานเครื่องย่างหมูสเต๊ะอัตโนมัติของน้องๆวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีที่มีแนวคิดลดมลภาวะจากควันหมูย่างด้วยการใช้ขดลวดไฟฟ้านำความร้อนผสมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าวิ่งวนผ่านเตาปิ้งเพียง 40 วินาทีต่อ 1 ไม้หมูสะเต๊ะจะสุกพร้อมรับประทานได้ทันทีซึ่งมีความรวดเร็วและเพิ่มความสะดวกสบายได้เป็นอย่างมากโดยได้เคยนำไปทดลองใช้ที่ร้านในลิ้มหมูสะเต๊ะแล้วปรากฏว่าได้ผลดีจึงได้นำส่งเข้าประกวดโครงการสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ณจังหวัดระยองเมื่อปลายปีที่ผ่านมาพร้อมคว้ารางวัลชมเชยได้อีกหนึ่งรางวัล
สิ่งสำคัญเลยเราก็จะลดมลพิษคือลดปัญหาควันที่เกิดจากการปิ้งย่างนะครับแล้วก็ เราจะเพิ่มผลผลิตให้กับพ่อค้าแม่ค้าคือเราจะ เพื่อมีลูกค้ามาจำนวนมากเราสามารถ ประหยัดเวลาให้กับแม่ค้าเพื่อทำให้ความต้องการของลูกค้าได้ทันเวลาครับผมไปที่ร้านลิ้มหมูสะเต๊ะครับผมไปทดลองครับแล้วเจ้าของร้านก็ให้ความร่วมมือครับให้แนะนำแล้วก็ให้ลูกค้าได้สามารถมาเข้าถึงชมได้ครับ แล้วเจ้าของร้านก็ให้คำแนะนำว่าควรจะเปลี่ยนเป็นสแตนเลสให้มันดูอนามัยมากยิ่งขึ้นครับผม คือเราจะใช้ระบบแบบต่อเนื่องครับ ไม้หนึ่งก็อยู่ประมาณ 30-50 วินาทีครับผมออกมารอบเดียวรับประทานได้เลยครับ เคยไปประกวดที่โรงแรมสตาร์ที่ระยองครับ ซึ่งได้รางวัลชมเชยมาครับ
ขณะที่ในระดับปวช.มีโครงงานวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจคือโครงงานหมวกนิรภัย V3 ของน้องๆวิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรีที่มีแนวคิดหลักมุ่งหวังความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยการติดสัญญาณบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์มือถือให้สามารถพูดคุยได้ในขณะขับขี่รถจักรยานยนต์พร้อมต่อยอดความคิดนำแผงโซลาร์เซลล์สำรองไฟฟ้าผ่านแสงอาทิตย์ใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นสนนราคาหมวกนิรภัยไม่เกินใบละ 4,000 บาท
เราก็จะติดหูฟังครับ ไว้ในตัวหมวกกันน็อกแล้วก็ติดบลูทูธครับไว้ในตัวหมวกกันน็อก แล้วก็ ลองเชื่อมต่อดูลองวิจัยกับการขับขี่ครับเพื่อว่าเสียงมันดังมากน้อยแค่ไหนอะไรครับในการขับขี่ระดับไหนครับ มันจะอยู่ประมาณ ถ้าขับขี่ ด้วยความเร็วไม่สูงครับประมาณ 20-40 กิโลเมตรนี่จะได้ยินเสียงชัดครับ แล้วก็เราจะพัฒนาขึ้นมาโดยการติดแผงโซลาร์เซลล์ เพื่อเป็นการชาร์จแบตภายในตัวครับ ใช่ครับเรา จากปกติเราเสียบไฟบ้านครับจะใช้ได้ประมาณ 8 ชั่วโมง แต่ถ้าเรา ใช้แผงโซลาร์เซลล์ไปด้วยในตอนกลางวันครับมันจะชาร์จแบตไปเรื่อยๆครับเหมือนมันไม่หมดไปครับตอนคืนเราก็จะใช้ได้ต่อ อยู่ประมาณ 20 ชั่วโมงครับ
นอกจากนั้นยังมีโครงงานเครื่องไล่นกในนาข้าวจากวิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรีเพื่อมุ่งหวังลดการสูญเสียผลผลิตทางการเกษตรจากการกัดกินของนกด้วยการรับสัญญาณเคลื่อนไหวทางอากาศแล้วปล่อยคลื่นเสียงในระดับความดัง 200-300 เดซิเบลเพื่อขับไล่นกและสิ่งมีชีวิตที่มากัดกินผลผลิตทางการเกษตรพร้อมเปิดจำหน่ายในราคาเครื่องละ 15,000 บาท
คือทางเราได้คิดค้นเครื่องนี้มาเพื่อไล่นก เนื่องจากเกษตรกรชาวนาทำนามาทั้งปี จะมาเสีย ผลผลิตเพื่อนกมันก็น่าเสียดายครับ เพราะว่านกกินไปโดยอะไรก็ไม่ได้ประโยชน์ ชาวนาเสียหายเปล่าๆเลยผลิตเครื่องนี้มาเพื่อไล่นกครับ เป็นตัวเซ็นเซอร์ครับ ตัวเซ็นเซอร์นี้จะสามารถจับนกได้ประมาณ 5 เมตรถึง 10 เมตร เมื่อนกบินผ่าน ครับ เมื่อนกบินผ่านแล้วก็ เมื่อนกบินผ่านเสร็จปุ๊บ มันก็จะเกิดการทำงานครับ
โดยปกติเนี่ยถ้าประมาณสัก100เดซิเบลนี้ก็เพียงพอแล้วครับ เพียงแต่ว่าของเครื่องของเราเนี่ยเราจะทำได้ถึงสูงสุดเนี่ยประมาณ 250ถึง300ครับนี่เราใช้เครื่อง วัดความดังที่อยู่ตาม ร้านตรวจสภาพรถยนต์ตอนนี้เรามีเครื่องที่พร้อมจำหน่ายอยู่แล้วนะครับถ้าใคร มีความสนใจก็สามารถจะซื้อไปใช้ได้เลยในราคาตัวละ 15,000 บาท
ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของความคิดสร้างสรรค์ในเชิงวิทยาศาสตร์ของเยาวชนระดับอาชีวศึกษาในจังหวัดจันทบุรีที่อาจต่อยอดทางความคิดจนสร้างเป็นนวัตกรรมอันทันสมัยในอนาคตหากได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน